สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอน เย็นนะครับผมหลังเลิกงานนะครับ ก็มีเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ มารีวิวให้ดูนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับ เลื่อนยศนะครับ กับเหรียญหล่อรอยองค์นะครับ รุ่นบาทเงินล้านนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เป็น เหรียญเสมาเลื่อนยศนะครับ เนื้อชนวนนะครับชนวนนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปหลวงปู่เต็มองค์นะครับผม ครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะปั๊มโค้ดเป็นเลื่อนยศนะครับ มุมด้านล่างนะครับ จะปั๊มเป็นชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ครับผม ด้านหลังนะครับผมนี่ครับ จะเป็นรูปไก่นะครับ แล้วก็รูปพันยศนะครับผม มุมด้านล่างซ้ายนะครับ จะปั๊มโค้ดเป็นวัดโพศรีสะอาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้จะปั๊มคำว่าแจกทานนะครับ ครับ สวยงามนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเป็นเนื้อทองแดง ครับ เหมือนกันเลยนะครับ ด้านบนก็ ปั๊มเป็นเลื่อนยศนะครับ ตรงด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่นะรูปหลวงปู่เต็มองค์นะครับผม นี่ครับ เนื้อทองแดง นี่ครับ มีเลขโค้ดนะครับ สี่สองแปดห้า นะครับ ครับผม สำหรับนี่ครับเหรียญนี้ก็เป็นหล่อลอยองค์นะครับ รุ่นบาทเงินล้านนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นรูปหลวงปู่อุ้มบาทนะครับผม นี่ครับ บาทเงินล้านนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับผม มุมด้านล่างนะครับ จะปั๊มโค้ดเป็นชื่อหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่ครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือ inbox เข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ไลน์ หรือ เฟสบุ๊ค ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ